เราต่างมีชีวิต เราต่างมีหัวใจ เราต่างก็อยากได้สิ่งอันมากมาย อยากได้ความรัก อยากให้คนสนใจ เสาะหาไปเถิดเว้น
ทำญาติบุญวันนี้ก็ได้มีโอกาสอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันอาทิตย์เช้าอันสดใสตอนนี้คณะสายบุญของอาจารย์เนตรทิพย์มาลัยได้เดินทางออกจากกรุงเทพมหานครกำลังเดินทางไปเพื่อจะให้ ไปบริจาค วีลแชร์อุปกรณ์ เครื่องนอนอาหารการกินหมอนมุ้งผ้าปูที่นอนให้กับคนพิการที่จังหวัดลพบุรีนะครับตอนนี้รถกำลังออกเดินทางจากกรุงเทพนะครับ ยังไงครับที่เดินทางกับอาจารย์เนตรทิพย์มาลัยไปแจกวีลแชร์คนที่พิการที่จังหวัดลพบุรีครับ
ก็รู้สึกดีเหมือนทุกครั้งนะคะ วันนี้นำบุญไปแจกให้คนพิการถึงบ้านนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
ลองเปลี่ยนชุด
เอามอบทางนี้ก่อนเลย
เอาของลงมาไปช่วยกันเอาของลงมาค่ะ
ไปไปเอาเอาของลงมา
ตั้งสแตน
เอาเอาเอาไว้เฉย
อ่าที่นอนอีกสองนี่แหละ
เอามุ้งอีกอันหนึ่ง เอามุ้งอีกอันหนึ่ง มุ้งมุ้งอีกอันหนึ่ง อ่า
อาจารย์เอาสมุด
หมอนอีกสองใบ
เราต่างก็ชิงชังที่จะ
หมอนอีกสองใบ
พอแล้วมุ้งพอแล้ว
เสียใจ
มุ้งสี่ชุด
คิดเห็นแก่ตัว ทำเพื่อตัวเป็นใหญ่
เอาหน้า
กอบโกเก็บไว้จนตาย
ออกมา ลงมา
เอาไปไม่ได้สักอย่า
เอาลงไปหนึ่งสองสาม
ง
สี่อ่ะแค่นั้นละพอเอาของหนูไป
สร้างกำแพ งบุญ ทำบุญเถิดนา
อืมเอาสี่
ด้วยศรัทธา ปัญญาจะเกิดแก่เรา มันทำความดี ความดีจะอยู่คู่เรา โลกจะ มองเศร้า
ช่วยอะไรอาจารย์บอกได้เลยค่ะ
อาจารย์จะทำเป็นชุดให้ อ่าใครที่มอบทิชชู่กับมุ้งคุมอยู่ตรงนี้นะพระนี่ไม่เกี่ยว พระขยับออกมาลูก สี่คนอาจารย์ อาจารย์ว่าต้องเอาห่างหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเวลามอบของอีกมันเยอะเดี๋ยวจะบางไม่ได้
เท่าไหร่นะ
สี่สิบค่ะ ก็ทำงานโรงงานอยู่ๆก็คือล้มหมดสติไปก็คือว่าเดินไม่ได้เลยค่ะ
จ่าลุกขึ้น จ่ามานี่ จ่ามานี่ลูก ไปยืนตรงนั้น
แนะวิธีการใช้วีลแชร์หน่อยครับ
ก่อนใช้รถเอาตรงนี้ขึ้นก่อนนะคะทั้งสองข้างขึ้นเพราะว่าเรากันที่เวลาที่จะนั่งรถแล้วสะดุดแล้วขมำทั้งคนผู้ช่วยแล้วก็ตัวคนไข้เองนะคะ พอนั่งเสร็จแล้วท่าที่นั่งที่ถูกที่สุดคือก้นกับหลังต้องชิดตรงนี้นะคะไม่ให้อยู่ตรงนี้เพราะว่าเรากันพลิกคว่ำกระดกนะคะ
คือนั่งให้ชิด
แล้วก็หลังจากที่นั่งชิดแล้วเท้าอันนี้เอาที่รองต้องให้ให้เขาเอาเท้ารองข้างบนนะคะตรงนี้เป็นที่ล็อกล้อนะคะล็อก
นี่นะครับล็อกล้อมีสองข้างครับ
ล็อกล้อ
ครับลุงลองจับดูครับ
เมื่อใดก็ตามที่จะจอดอยู่นิ่งต้องล็อกล้อทุกครั้ง
จะล็อกอย่างลุงจับตรงนี้ครับ
นะคะแล้วก่อนเคลื่อนเคลื่อนที่เคลื่อนไป
อ่านั่นนะครับครับผม ครับ
ให้ปลดล็อกล้อ
ถ้าลุงเบรกลุงกดลงครับผม
ถ้าสมมติว่าเราจะเข็นขึ้นจะเข็นขึ้นก็ให้ยกแล้วมีที่เหยียบด้านหลังเห็นไหมคะ
อ่าเหยียบข้างหลัง
ที่เหยียบด้านหลังตรงนี้มันจะมีขึ้นอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับผมแม่มันจะกระดกใช่ใช่
อ่ากระดกขึ้นอย่างนี้แล้วเราก็เข็นไปแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าถ้าถ้าหากว่าเราจะเอาคนไข้ลงต้องถอยหลังลงเพราะว่าถ้าไม่งั้นหน้าเขาจะขมำตกนะคะ
มันจะลาดลง
อ่ามันจะลาดลงในที่ลาดเราต้องเป็นถอยเขาขึ้นมาแบบนี้ค่ะลากขึ้นมาแบบนี้นะคะ
ถอยหลังขึ้นนะครับถอยหลัง
นะนะถอยหลังถอยหลังขึ้นถอยหลังลง เนี่ยค่ะแล้วก็ล็อกล้อมีแค่นี้เอง ใช้ ใช้ง่าย
เวลาลุงเบรกลุงก็ล็อกขึ้น ลุงนี่ลุงจะจับนี่เรื่อง ครับ
อ่า
เวลาอยู่ที่สูงจะลงที่ข้างล่างอ่ะต้องเหยียบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถอยเขาลงมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ถอยหลังลงอย่างนี้นะคะ
นะ
ถอยหลังลงนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เราจะไม่เข็นเขาขมำลงไปแบบนี้เขาจะเทไปทั้งตัวเลย
เวลาลงที่ชันป้าต้องถอยหลังลง อย่าเอาหน้านะเดี๋ยวลุงตีลังกาไป
น้ำหนักมันจะทิ้ง
สายรัดไม่ไม่มีเพราะว่าไม่ใช่โรงพยาบาลถ้าโรงพยาบาลก็จะมีที่ใส่
มีแต่อุปกรณ์ที่
อืมที่จำเป็นเช่นกระดาษทิชชู่
จำเป็นต้องใช้
สมุดบัตรตรวจหมอเอกสารอะไรแล้วแต่นะถ้าเกิดไปโรงพยาบาลจะใส่ด้านหลังเปื้อนเลือดเปื้อนอยู่ไม่ได้ใช้รถก็เอามาตากแดดนิดหน่อยแต่อย่านานเกินนะคะเดี๋ยวมันเสื่อม ฆ่าเชื้อเฉยๆค่ะเวลาที่เราดูดูแลเขาเราต้องรู้ก่อนว่าหนึ่งเขาเป็นโรคอะไร ความเจ็บป่วยของเขาที่จะต้องติดตามกับคุณหมอยาตามเวลาไหมสภาพแวดล้อมบ้านสถานที่อยู่อะไรที่มันจะเป็นอันตรายหรือมีความเสี่ยงที่จะทำให้เขาเกิดการบาดเจ็บเพิ่มมากขึ้นอันนี้เราช่วยดูส่วนพวกเขาตรงนี้ได้ในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะก็ไปดูบ้านช่องเขาว่าหนึ่งอย่างเช่นที่ที่เขานอนกับห้องน้ำไกลไหม ความเสี่ยงที่จะเกิดจากที่ที่เขาอยู่กับการใช้ชีวิตประจำวันของเขาว่าเราต้องพาเขาไปตรงทุ่งบริเวณไหนมีที่ไหนมีอะไรบ้างที่เป็นความเสี่ยงอันนี้เราไปเคลียร์ให้ตรงส่วนนั้นแล้วก็ในส่วนของทางด้านความเจ็บป่วยเราก็ตามไปดูขอคำช่วยเหลือจากสถานีอนามัยนะคะเขาก็อาจจะมีให้แต่วันนี้ตามกรุงเทพเขาง่ายมากเลยดูก่อนว่าเขาเป็นโรคอะไรตามคำแนะนำ สุขศึกษาการการปฏิบัติตัวในขณะที่อยู่บ้าน ว่าเป็นอะไรแล้วสรุปเขาเป็นโรคอะไรคะ
สมองฝ่อค่ะ
อ๋อเป็นสมองฝ่อแล้วก็อาการที่พบบ่อยๆเป็นอะไรบ้างคะอาการ
เขาจะเป็นเหมือนเช้าเนี่ยเขาจะเกร็งเหมือนเขากระตุก เหมือนโรค เกร็งแล้วเขาก็กระตุกมากแล้วตอนเนี้ยเขาถ่ายอะไรเงี้ยเขาไม่รู้เรื่องถ่ายออกมานะบอกว่าถามว่าถ่ายเหรอบอกไม่รู้ไม่เห็นมีอะไรเขาก็จะพูดทั้ง เที่ยวทั้งไม่รู้เรื่องแล้วอะค่ะ แต่หนูก็ต้องทำงานคือมาอยู่เฝ้าไม่ได้ถ้าอยู่ก็ไม่มีจะใช้จะกินก็ต้องไป
ไม่ไม่ไม่มีคนดูแลท่านนะ
เออแพมเพิร์สเอามาให้
บางอืมไม่มีค่ะ
ไม่ ไม่ไม่มีคนดูแล
ค่ะ
ก็คือกลางวันอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวบางวันก็อยู่คนเดียวบางทีบางวันแม่เขาไม่ได้ไปไหนเขาก็อยู่บางวันเขาก็ไปต้องทำกินทำมาหากินกันนะคะ
อืม
ครับ
อืมอยู่หนูก็ปล่อยให้อยู่คนเดียวหนูก็ต้องทำงาน
ก็ก็ถ้าถ้าหากว่าเป็นที่สภาวะร่างกายแต่ว่าสมองความรู้สึกยังดีอยู่เราสิ่งที่เราทำได้คือการให้กำลังใจเขา
ค่ะ
ต้องให้กำลังใจเขาให้ดีที่สุดอะไรที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาได้ให้กำลังใจเขาเช้าก่อนเราไปทำงานเราก็ดูแลให้เขา
ค่ะ
แล้วก็พยายามให้เขาช่วยเหลือตัวเองให้ได้
ค่ะ
นะคะเราจะไม่ให้คนไข้นอนอยู่เฉยๆโดยที่ไม่รับการช่วยดูแลตัวเองด้วยต้องร่วมกันนะคะคือหนึ่งตัวคนไข้เองก็ต้องรับทราบในชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ต้องช่วยเหลือกันสองทางนะคะ เราเขา
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เขาต้องมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลตัวเองด้วยในส่วนที่ตอนที่เราไม่อยู่ นะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ความลำบากของการใช้ชีวิตประจำวันน่ะคืออะไรแค่ไม่มีคนดูแลเหรอคะ
ไม่มีคนดูแลแล้วก็เวลา
เราต้องทิ้งไว้นานเท่าไหร่คะ
ก็จนกว่าบางทีก็แม่เขากลับมางานมากลับจากไม่มีคนดู ลำบาก
ค่ะ
ลำบากมาก
จิตใจและทางกายที่ต้องดูแล
เวลา ถ้าไปหาหมอลพบุรีก็ต้องเหมาหาเหมารถไปเพราะว่ายืนไม่ได้ต้องหาคนช่วยยกขึ้นยกลง ไม่ไหว